วางขึ้นตามไปแล้ว ระหว่างเบอร์ นะครับเป็นนักลอยเหมือนกันเลยนะครับลอยอย่างเดียวเลยโอ้โห เบาเบาเบาครับพี่น้องครับพี่น้องเบาครับเบาผ่านได้หรือเปล่าผ่านบ่อโคลนได้ไหม อ้าวหายไปคันหนึ่งแล้ว อ๋อเพิ่งโผล่มาจากฝุ่นนะครับ อ่าเข้าโค้งแรกผ่านไปได้ด้วยดีทั้งสองคันนะครับ
คู่ต่อไปนะครับหมายเลขหนึ่งสามกับหมายเลขแปดศูนย์นะครับถ้าหมายเลขเก้าสิบแปดนะครับเช็ครถให้พร้อมเดี๋ยววิ่งคันสุดท้ายนะครับ
นะครับหนึ่งสามมาเลยครับ
รอ standby รอเลยครับเหลือคันสุดท้าย
นะเข้าโค้งปากเสียนผ่านมาเรียบร้อยแล้วครับกำลังเปลี่ยนกันเข้ามาโอ้โหทิ้งห่างอย่างไกลเลยนะครับสองคันนี้นะครับไม่ธรรมดา
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาเอา
นะครับ
สุดยอดฝีมือทั้งคู่ได้แข่งคู่ต่อไปนะครับหมายเลขสิบสามกับหมายเลขแปดศูนย์
มาแล้ว มาแล้วครับโอ้โหลอยมาเลยโอ้โหขอเสียงเชียร์กันนะครับขอเข้ามาแล้วทางด้านนี้มาเลยครับเบอร์เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหใกล้จะถึงยังไงอย่าจอดนะอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ เบอร์ห้าสิบเก้าครับมาเป็นที่เรียบร้อยจากป้อ อ่าคนในบ้านของเราวิ่งไปด้วยความเร็วเอาเร็ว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 ห้ามล้มห้ามล้มห้ามล้มโอ้ตรงไหนนาฬิกาไหนกดป้าดูเดินหรือเปล่า เออ ก็ยังชั่ว
กับธงสนามครับธง
เบอร์หกห้าครับมาเลยครับมาเลยครับมาช้ามาเร็วไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าเขาจะกดเวลาได้หรือเปล่าเอาเร็ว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 กดป้า ลุ้นแทบขาดใจ